You wouldn't like and be quiet To to I say it, you don't I'm getting cold. back to my home. I was invited to the party of silence. you To the beat but takes my life Never gonna get me out alive I will live a thousand more lives My patience is waning It's disentertaining Our patience is waning It's disentertaining I I, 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 Got this feeling, can you know When I'm losing all control Has this magic in my bones I'm in my soul, go ahead and throw your stones Cause there's magic in my bones Play with the secret that I'm learning Seeing the merchants circling, running the flames I'm working in on the bed that's darkening, my patience is waning. Is this entertaining? Our oh, patience is waning. Is this entertaining? I aye, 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 aye. got this feeling, yeah, you know. Well, I'm losing all control, cause there's magic in my bones. I aye, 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 aye. got this feeling in my soul. Go ahead and throw your stones, cause there's magic in my bones. So many faces, a million times. But other the voices in the air, even the ones that never can are the pieces of them Built to the sky. My patience is burning, it's this entertaining? My patience is burning. Is this entertaining? I got this feeling 爱情忙碌。 โอเคเลยโอเคครับสวัสดีนะครับผมแท็กชูเกียร์ฮอยู่ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ผมวันนี้นะครับผมทุกคนที่มาที่หน้างานสวัสดีนะครับผมแล้วก็ทุกคนทางไลฟ์สตรีมครับผมฮัลโหลได้นครับสวัสดีครับฮัลโหลทุกคน ใช่วันนี้พัทก็ดีใจมากๆเลยนะครับผมที่ว้าวที่แบบว่าได้ได้เจอทุกคนที่ที่งานที่หน้างานนะครับแล้วก็ได้เจอทุกคนที่ออนไลน์ด้วยนะครับผมในไลฟ์สตรีมของเรานะครับเมื่อกี้ลื่นไปนิดนึงถ้าใครถ่ายแล้วก็ลบด้วยลบด้วยคืออยตรงนั้นมันเป็นตะแกรงมันลื่นนิดนึงเนาะเออมันลดมาเออแบบเออไม่รู้กันแต่ผมบอกเลยนะว่าไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเท่าะอะไรอ๋อสามขวบ

จะสามขวบได้ไงในเมื่อกลับไปครั้งที่แล้วก็อยู่ดีเป็นพรีเซนเตอร์อวันนี้นะครับผมวันนี้ก็คือวันครบรอบวันครบรอบของดาวของดาวม่ร <laughs> อสามครับสามสองหนึ่งโ okay. อเควันนี้นะครับผมเป็นวันครบรอบของเจ้าปลาดาวสี่ปีครับผม ไปด้วยอ่ะโรแมนติกนะเนี่ยดสี่ปีแล้วหรอใช่ครับโอ้โหอย่างงี้วันนี้ก็มีความพิเศษเพียบเลยสิเออวันนี้เนี่ยเป็นงานเบรส h d เ y ย์พาร์ตี้ที่มีความพิเศษเยอะมากๆอย่างแรกเลยนะครับวันนี้เนี่ยเรามีไลฟ์แบ์ของเรานะถูกขอเสียงบนมือให้กับไลฟ์แบ์ของพวกเราด้วยย่างที่แพทริคได้บอกไปว่า โชว์ในวันนี้ทั้งหมดเลยจะเป็นโชว์ที่ผู้คุณจะไม่เคยเห็นจากตัวแพทชิกเลยโชว์เปิดตัวมาก็เลยเป็นโชว์จากไลฟ์แฟนซึ่งเป็นครั้งแรกที่แพทชิกโชว์ทั้งร้องทั้งเต้นกับไลฟ์แบนแบบสดๆได้ข่าวว่าเวลาซ้อมก็น้อยมากด้วยใช่ครับครั้งนี้มีเวลาซ้อมสองครั้งครับเราเรียกเป็นครั้ง<ห>ใช่ม,มีมีเวลาซ้อมส,สองครั้งเป็นไงเป็นไงมาบอกนะทโก ใช่แต่ว่าเวลาบอกว่าแบบน้อยมากๆเลยเพราะครั้งที่แล้วที่แพทมาเนี่ยคือสองอาทิตย์ที่แล้วน่าจะนะแล้วก็สอบแป๊บเดียวเราเสร็ก็ต้องเออได้ได้ได้ราเสร็จก็ราเสร็จก็เดี๋ยวกหวอ่ะเราจุ้จี้จู้จี้เราเสร็จนะเราเสร็จก็คือก็คือเรามาสองอาทิตย์อาทิตย์แล้วแล้วก็สอบแป๊บเดียวแล้วก็กลับไปเรียนต่อแล้วก็วันวันพฤหือถัดที่แล้วเพิ่งสอบสอบการแสดงสอบทั้งวันเลย เขาอยากรู้ผลใช่ไหมมันก็เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างมันก็ก็พอได้เนาะคุณเนี่ยคุณเนี่ยคือความภาคภูมิใจของคนไทยเออจริงโหตอนในข่าวคุณที่พวกเราดีใจมากใช่แล้วก็แล้วก็กลับมาก็คือมาซ้อมก่อนงานอีกทีนะครับผมแล้วผมเจอโจชิติ์จิติ์ซิชิชิเวลาเออ 对不起，对不起，是这样的，就是这次时间非常短，对，对然后我们是对，哎，对，对可以，然后我们就是，我是上次两周之前就来一次，然后这次就又又来，就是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 ，呃，两天前开始练习，哎，不是。 就昨天开始练习，对，所以其实呃时间非常少，但这次呢有非常多惊喜，就是有一个 live band 给大家听，然后 <music> 希望大家喜欢。ห、嗯、วังว่าทุกคนจะชอบ Magical Night ของเราครับเพิ่ม。我们大家喜欢。ทำไมวัน、哎、นี้มันเกิดนะเออวันนี้ทำไมถึงเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าก็คือมีเจ้าบ่าวหลายคนนะครับที่บอกว่าเอ๊ะมันต้องมี แฮปปี้ไม่ใช่สิมันต้องมีเงาวันเกิดอ่ก็เลยบอกว่าเออใช่เบรสเทปาร์ตี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยต้องมีแน่นอนเราก็แเลยแบบพี่อมพี่อมคุณผมเลิกสนุกพี่อมอารมณ์พี่อมคือว่าไม่ได้นะเราต้องแบบเราต้องมีแบบงานบางงานเบรสเทปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยบอกว่าต้องจัดขึ้นคุณแล้วคุณก็เลยเลือกว่าเอาวันครบรอบของเจ้าป้าดาวเลยมาจัดใช่ครับก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่ทุกคนน่าจะื่อถสนุกไปด้วยกันได้ครับผมคนบ้าอะไรโรแมนติกสุดเกิด เกิดตั้ง20ตุลาจัดตั้งแต่20ตุลาก็าได้มาจัดวันครบรอบของเจ้าป่าดาวไม่ธรรมดาวันนี้นี่ก็บอกพี่องว่าพี่องค์บอกว่าวันนี้งานเล็กๆก็แต่ว่างานเล็กๆก็หวังทุกคนจะชอบด้วยกันอชอบกันนะครับ <c oughs> ใช่วันนี้เรามีเกมให้ทุกคนเล่นด้วยแล้วก็มีแบบว่าของรางวัลเล็กๆน้อยๆอะไรอยย่างงเี้ไหนๆอะไรไอ้ตัวนี้ใช่ไหมที่ทำคุณเลิอดเลย r a n ด o m dance ใจน,นะต่อไปตอนนี้มันติดไปเรียนที่จีนคนจีนมีท่าเต้นเป็นสเตปของตัวเองไหมไหนไหนไหนไห<ป>น

นี่มันเป็นพรีเซนเตอร์ของพูดได้คำเดียวสินค้าขายดีระเบิดระเบิดผลิตไม่ท,นทันผลิตไม่ทนันเจ้าป่าดาวทุกคนจะซื้อไหมหมายพวกมายพร้มอมนะพร้อมนะขอดูหน่อยสามสองหนึ่งแอคชั่นน้าหลาอก็ <laughs> เออเอเอที่เปลี่ยนเออ หนึ่หึ่หนองหนึ่องห่งองหร่องหึ่สองหนึ่งอคชั่นึ่งสองนนอน่อหน่อหึ่่อนึ้น่อ่งอ่เตอน่งสอน่อ่่งึ้นบอน่อนะครับ พร้อมไหมครพี่กิวพร้อมแล้วใครพร้อมแล้วครับเต้นกับพี่องคได้ครับซ้อมซ้อมเยอะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเหมือนไม่อยากเต้นผิวกว่แพทอีกเนี่ยพอเต้นดีพอตกเก่าแล้วเดี๋ยวจะเข่าทำไมมีเชื้อที่ดีจากคุณแม่จริงๆแ้่ผมเนี่ยเต้นเก่งมากเลยครับทุกคน มาคุยชาวคุยเที่ยวงงั้นคุณแม่ครับขอหนึ่งท่าที่คุณแม่จะเต้นกับลูกหน่อยนี่นี่จะให้แม่สอนเหรอเฮ้ยนี่ได้ล้ได้ล้ได้ได้ได้ให้คุณแม่มาเจ้าไพไพ่คุณแม่ครับถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง The oh I want to show. Just a night of big way, just a how of way. We're the going on and on and on. The video, we want to double I ain't mad at just We're the going on and on and on. Yeah, I are the cold, to i to love พลงวิดีโอเนี่ยเป็นเพลงที่แพตในวันได้ร้องนานมากเลยครับผม,มเป็นเพลงที่เป็นเพลงที่คิดว่าทุกคนก็น่าจะชอบใช่ไหมครับใช่แล้วก็เห็นว่าทุกคนชอบครนะใช่แล้วก็วันนี้เป็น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 วันพิเศษก็เลยบอกว่าอยากเอาเพลงนี้มาฝากให้กับทุกคนที่ทุกคนร้องมานานใช่ไหมครับใช่ไหมครับ 오케이. Okay. 아니